วันนี้ก็มีส่งกุ้งก้ามแดงเช่นเคยนะครับ ส่งผ่านระบบของไปรษณีย์ไทยนะฮะถึงมือปลอดภัยไม่มีตายครับ การันตีทุกตัวว่าไม่มีตายนะครับ ตัวไหนตายเคลมให้นะครับ เต็มจำนวน แต่ประเด็นคือมันไม่เคยตายนะครับ ส่งมาขายมาหลายปีมากปลอดภัยทุกตัวนะฮะใครสนใจจะทดลองเลี้ยงกุ้งก้ามแดงก็ทักเข้ามาที่ไลน์นะครับ ทักเข้ามาที่ไลน์ DK Fish ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ YouTube กุ้งก้ามแดง DK Fish แล้วก็ที่ TikTok กุ้งก้ามแดง DK Fish เรื่องกุ้งก้ามแดงสอบถามผมได้ทุกข้อมูลนะครับ ผมยินดีให้คำตอบทุกข้อมูลเกี่ยวกับกุ้งก้ามแดงครับ สวัสดีครับ